พาเพื่อนๆมาฟังกระแสการ cover เพลง แล้วก็เต้นเพลง New Woman กันค่ะ ล่าสุดก็มีพี่ๆหลายๆท่านเลยเนาะเขาก็เริ่มมีการ cover บางคนก็เอาเสียงน้องลิซ่านี่ค่ะ ไปลดดนตรีลงแล้วก็ให้ได้ฟังเสียงชัดๆ โอ้โห เสียงน้องลิซ่าคือสดใสแล้วก็เสียงก้องกังวานมากนะคะ คนสวย และก็ล่าสุดการแห่ cover กันทั่วบ้านทั่วเมืองนะแม่ มีหลากหลายสไตล์เลยนะเพื่อนๆให้ได้อัปเดตกัน ซึ่งน้องลิซ่าของเราได้มาแปะท่าเต้นให้แล้วใช่ไหมคะ คงจะไม่ยากเกินไปสำหรับการแกะท่าเต้นนะคะ แล้วก็เริ่มมีพี่ๆเนี่ยเขาเริ่มได้ออกมาเต้น cover กันแล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวแอดจะมีการนำมาเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าใดๆคือมีทั้งการทำซีนท่าสะพานโค้งใน เอ็ม วี น้องลิซ่านะคะ คือแต่งตัวคล้ายมากๆเลย ตอนแรกแอดก็นึกว่าพี่ท่านเนี้ยเป็นน้องลิซ่าจริงๆ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ พี่เขามีการ cover ท่าสะพานโค้งซึ่งหลายๆคนก็กำลังสงสัยว่าน้องลิซ่าหรือเปล่าใน เอ็ม วี แต่ว่าแอดว่าไม่น่าใช่นะ แต่ว่าพี่ท่านนี้เหมือนน้องลิซ่ามากค่ะ ก็ทำท่าสะพานโค้งนะคะ เรียกได้ว่าเหมือนมากแม่ลงทุนสุดๆคือจะมีพี่คนนึงถ่ายให้ใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องแบบมี prop ประกอบโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ต้องรีบมาถ่ายเพื่อน โอ้ยเอ็นดูค่ะ
Hater gonna serve, but you better swerve. Dropping down my uh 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 aura. Focus on my mind.
หรือว่าจะเป็นล่าสุดค่ะอย่างลูกสาวของแองเจลิน่าโจลีนะคะ ได้โชว์ลีลาการเต้นเพลง Rockstar อันนี้ขอนอกประเด็นนิดนึงนะ คือได้มีการเต้น Rockstar นะคะในห้องซ้อม อันนี้ขออนุญาตนำมาหวีดในนี้เลยเลยกันนะแม่ หรือว่าจะเป็นการ cover น้องลิซ่าแต่งหน้าอย่างพี่ท่านนี้ค่ะ ก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะจ๊ะ ผมทอง ผมบลอนด์นะคะ ผมขาวเลยก็ว่าได้นะ แล้วก็เลียนแบบฉากที่น้องลิซ่ามีการแต่งเติมหน้านะคะใน เอ็ม วี เลยแล้วก็กลายมาเป็น New Woman คนใหม่ค่ะ โดยเป็นสาวผมทองนะ เฮ้ยดี
Hater gonna serve, but you better swerve. Dropping down my uh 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 aura. Focus on my mind.
หรือว่าจะเป็นพี่ท่านนี้ค่ะ เรฟก็คือถ่ายบน บี ที เอส นะจ๊ะ บอกเลยว่ากำลังจัดหนักจัดเต็มนะคะสำหรับคนแห่ cover
Better swerve, dropping down my uh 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 aura. Focus on my mind, taking my time. I'm a little
หรือว่าจะเป็นพี่ท่านนี้ค่ะ เต้นอยู่กลางบรรยากาศคอนโดคอนโดเนาะอู้ท่าเซ็กซี่อยู่นะคะเนี่ย ก็จัดให้เต็มๆเลยค่ะ สามลุค สาม character สามคนนะคะ สนุกสนานกันทั่วหน้า
Focus on my mind, taking my time. I'm a new woman, woman.
หรือว่าจะเป็นพี่สองท่านนี้ค่ะ คือบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้เต้นแบบที่น้องลิซ่าสอนนะ มีการแกะท่าเต้นเองค่ะแน่นอน สนุกสนานกันทั่วหน้าแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบคอนโดคอนโดเช่นกันนะคะ
My mind, taking my time. I'm a new woman, woman.
หรือว่าจะเป็น fanboy ขาประจำของน้องลิซ่าค่ะ น่ารักน่าชังไหมล่ะสองคนนี้นะคะ กับ New Woman ของบอสเล็กไม่เคยพลาดทุกเพลงทุกเพลงค่ะ คือท่าดี ที่ fanboy กางเกงขาวคือแบบพริ้วมากนะคะ คนด้านหน้านี่จ้ะอีฉันยอมเลยค่ะไม่กราบ
But you better swerve, dropping down my Aura, focus on my mind.
และก็พี่ผู้หญิงท่านนี้นะคะ ก็เต้นสุดพริ้วเลยค่ะ Pretty Girl สุดๆ
Swerve, rubbing on my uh, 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 aura. Focus on my mind, taking my time.
คือมีหลากหลายมากๆเลยค่ะ ที่มีการออกมา cover เต้นตามเพลง New Woman นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ไม่ต้องแกะท่าเต้นแล้วจ้ะแอดก็เลยเก็บรวบรวมนำมาเมาให้ได้ฟังถ้าได้เห็นผ่านหน้าไทม์ไลน์อะไรแบบนี้เนาะเพื่อนๆ อย่างไรนะคะก็ฝากทุกคน stream เพลงของน้องลิซ่ากันเยอะๆนะแม่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ
I'm a new woman, woman.